เดี๋ยวฝากใส่เป้ต้นก็ได้ครับ เปล่าของเหลือครับ ต้นเขาไปคืนห้องเดินเนี่ยเขา
ดิฉันทิพย์กมลศรีนนทนชัยรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ โดยงานในวันนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อให้สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมแสดงความยินดีกับ TRUEIDC หรือว่า True Internet Data Center ค่ะทำให้ TRUEIDC เป็นผู้บริการ Data Center รายแรกที่ได้รับรองมาตรฐานระดับโลกถึง สาม มาตรฐานด้วยกันค่ะ คือ ไอ เอส โอ สองหมื่น ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง และล่าสุด บี เอส สองห้าเก้าเก้าเก้า ค่ะ จากการที่ได้รับรองมาตรฐาน บี เอส สองห้าเก้าเก้าเก้า แสดงให้เห็นว่า TRUEIDC มีการเตรียมความพร้อมทั้งระบบและบุคลากรค่ะ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพันสามร้อยหนึ่ง ค่ะ ซึ่งทาง TRUEIDC ก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเข้าสู่ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพันสามร้อยหนึ่ง ต่อไปในปีหน้าค่ะ
ที่ได้รับ การรับรองในการ รับมอบใบรับรองระบบการจัดการ บี เอส สองห้าเก้าเก้าเก้า ขอขอบพระคุณบริษัท True Data Center ที่มอบความไว้วางใจและความเชื่อมั่นให้กับบริษัท บี เอส ไอ Thailand ให้เป็นผู้ตรวจสอบ ขอแสดงความยินดีกับบริษัท True Internet Data Center ในการรับมอบใบรับรองมาตรฐานการบริหารจัดการความต่อเนื่องทางธุรกิจ ภายใต้ขอบข่ายการบริหารจัดการความต่อเนื่องทางธุรกิจสำหรับงาน Co-location Service หรืองานบริการเช่าพื้นที่วางเซิร์ฟเวอร์ Database Server หรืออุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็น ณ ศูนย์ข้อมูลที่ตั้งอยู่ณตึก True Tower กรุงเทพ และศูนย์ข้อมูลที่ตั้งอยู่ณตึก เอ็ม ที จี จังหวัดนนทบุรี มากไปกว่านั้น True Internet Data Center ยังเป็นหนึ่งในองค์กรระดับแถวหน้า ที่ได้รับมอบใบรับรองมาตรฐานนี้จากสถาบันมาตรฐานแห่งประเทศอังกฤษ เช่นเดียวกันกับบริษัท Vodafone Samsung Corporation และบริษัทชั้นนำอื่น ๆ ทั่วโลก และกิจการของบริษัท True Internet Data Center สู่ความเป็นเลิศในระดับสากล แต่ทีมงานบริษัท True Internet Data Center ก็มีความมุ่งมั่นที่จะการความเสี่ยงต่าง ๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับงานบริการ Co-location โดยการจำกัดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ถ้ามีการหยุดชะงักในการทำงานจริง ๆ จุดเริ่มต้นในการสร้างความมั่นใจ ทั้งต่อพนักงานในองค์กร ต่อลูกค้า ต่อคู่ค้า และที่สำคัญที่สุด คือต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดของ TRUEIDC
โดยจุดมุ่งหมายเราต้องการทำให้เป็นมาตรฐาน Data Center ระดับสากลนะครับเป็นระดับโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะในปี สองพันห้าร้อย นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับเราก็ได้มีการ apply ตัวมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่น ก่อน ซึ่งเป็นมาตรฐานด้านการจัดการบริการนะเราก็ได้มองถึงว่าวิกฤตต่างๆเนี่ยของธุรกิจเนี่ยมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับเราก็มามองเรื่องของตัว บี เอส สองห้าเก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 ้า นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานการจัดการ บริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจจะเริ่มเปิดบริการตัว Disaster Recovery Solution นะครับซึ่งจะเป็นการบริการสำรองและกู้ข้อมูลทางธุรกิจนะโดยเน้นทางด้าน ไอ ที ก่อน นะครับ โดยให้คำปรึกษานะครับให้การ consult อันหนึ่งก็คือในการที่จะได้ตัวมาตรฐาน บี เอส สองห้าเก้า เนี่ย อันหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือผมขอขอบคุณพนักงาน นะครับ พนักงานเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่ทำให้เราเกิดตัว บี เอส สองห้าเก้า นะครับถัดไปก็ต้องขอขอบคุณทางด้าน บี เอส ไอ ที่ให้การรับรองมาตรฐานตัวนี้พร้อมทั้งชี้แนะให้คำแนะนำ นะครับว่าเราควรจะปรับปรุงมาตรฐานยังไง
และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณภริธชาเพชรรุ่งเรืองผลค่ะ Managing Director บริษัท บี เอส ไอ Group ประเทศไทยจำกัดนะคะขึ้นมาเป็นตัวแทนบริษัท บี เอส ไอ Group ประเทศไทยจำกัดเพื่อมอบใบรับรองมาตรฐานขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือพิธีการมอบใบรับรองมาตรฐานบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ สมบูรณ์แบบและเป็นทางการนะคะ สำหรับพิธีรับมอบในวันนี้มาตรฐานระดับโลกอีกทั้งยังเป็นรายแรกในประเทศไทยด้วยนะคะที่ได้รับใบรับรองมาตรฐาน ต้องบอกว่าทางนะคะ ก็ยินดีด้วยกับทาง TRUEIDC ค่ะ โอ สองหมื่นสองพันสามร้อยหนึ่ง นะคะ ติดตามกันได้ค่ะสำหรับการพัฒนา แล้วก็นะคะศักยภาพที่เราจะยกระดับมาตรฐานยินดีด้วยนะคะกับ True Internet นะคะ Data Center นั่นเองค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ขอขอบพระคุณนะคะคุณภริธชาเพชรรุ่งเรืองผลและคุณชัยสุทธาสาค่ะ